สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสายฝนนะคะ วันนี้คุณครูสายฝนจะชวนเด็กๆ มาทดลองวิทย์ง่ายๆ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า เวลาที่ภูเขาไฟระเบิด นะคะ แล้วมันจะมีอะไรไหลออกมา ใช่แล้วค่ะ ลาวานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการทดลองเนี้ยมันจะเหมือนลาวาของจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปกันเลย
น้ำมันพืชนั่นเองค่ะ น้ำเปล่า สีผสมอาหาร เม็ดฟู่ที่เราทานกันนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการทดลองนะคะ เด็กๆ เทน้ำใส่แก้วลงไปเลย เห็นไหมคะ เทน้ำลงไปแล้ว ต่อไปเทน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้นะคะ ดูด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำกับน้ำมันเป็นไงคะเด็กๆ สังเกตนะคะ มันแยกส่วนกันนะลูก มันไม่ผสมกันค่ะ ต่อไปใส่สีผสมอาหารลงไป ครูฝนจะใส่ไป 2 หยดนะคะ และ ใส่เม็ดฟู่ลงไปค่ะ ต่อไปสังเกตการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเด็กๆ ตื่นเต้นมากเลย มันจะเหมือนลาวาหรือเปล่านะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนลาวาของจริงเลย เห็นไหมคะว่า ตัว เม็ดฟู่ทำให้ทำไมคะ ปฏิกิริยาของน้ำมัน สี น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะ เป็นฟอง แล้วก็เกิดปฏิกิริยาเป็นฟองเหมือนอะไรคะ อ๋อเหมือนลาวาเลยนะคะแต่หลังจากที่เม็ดฟู่ละลายหมดแล้วเด็กๆสังเกตไหมคะว่า น้ำกับน้ำมันน่ะมันจะแยกส่วนกันเพราะอะไรนะ ทายซิเพราะอะไรนะ เพราะอะไรคะเพราะว่าน้ำกับน้ำมันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะคะถึงแม้ว่าเราจะเขย่า น้ำกับน้ำมันให้ผสมรวมกันไหมคะ มันก็สุดท้ายแล้วมันก็จะแยกส่วนเหมือนเดิมนะคะนี่คือ น้ำกับน้ำมันมีความ อะไรคะหนาแน่นไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้นะคะเด็กๆลองไปทดลองดูที่บ้านนะคะหาอุปกรณ์ง่ายๆนะคะลองไปทดลองดูค่ะเด็กๆวันนี้หมดเวลาสำหรับครูฝนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้หมดเวลาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ